ไฟคือจะแข็งกับเสียง
คนบ้านไหนเหรอคนบ้านไหนเหรอ
อยู่คุมนี่บ่
คุมนี่แหล้วเนาะ
อยู่คุมนี่บ่
ไฟเห็นเอง
เป็นส่วนหนึ่งในทีมงานนี่บ่
เห็นทีมงาน
ใครเป็นเจ้าสบับนี่ เพิ่นซื้อจังไหน
ผาน
ผาน
นายผาน
เป็นลูกไผเต่าเราไผ เป็นลูกเต่าเราไผ
พญาผู้
บ่
พญาผู้แม่น้อย
ใส่ละอันพาเตียบนั่นถ้าเบิ่งเป็นหยังเขาสิเอาหมู่เจ้าออกโทรทัศน์นี่ถ้าไปเบิ่งในโทรทัศน์
อะไรเดี๋ยวเพิ่นบอกครับ
มันมีหยังแน่นั่น
ขัดนี่มันขัด
มันขี้ดินขี้ดินนี่หยัง
มันมีขี้ดิน
ดินหยัง
ดินเหนียวดินเหนียว
เอามาแต่ใส เอามาแต่ใส
เอามาแต่ในบ่อมันเหนียว
ฟังสา
สาดินเหนียวเขาจุก
นี่แพ้ผังแยงหัวยองนี่
นี่บ่ไม้แรก
นั่นละน้ำเขาไป
นั่นละไม้แรกแล้ว
ไม่ที่แรกไงกูมู
ไม้แรกนะคือไม้ตั้มอีท
มันมีจักไม้
มันคือไม้ก้อนหมู
มันมีจักไม้
ตามันเอาขาเขาอีก
มีจักไม้
นับเอาที่หรอ
นี่บ่ไม้แรก
ไม่มันมีไม้
นี่นะครับไม้ที่หนึ่งนะครับในการผัดบั้งไฟครับ จะมีขนาดเท่าไหร่เนี่ย
นาฮานาฮา ไอ้นาหกนาหกนาหกนิ้ว
6 นิ้ว
นาหกนิ้ว
ไม้สองอยู่ไหนครับ
ไม้สองคนบ่ทันจับ
ใสตัวไหนตัวไหน
จับไม้แรกก่อน
มึงมาถามกูก็บ่หู
แน่
สลับไป
เหมือนเอากูนายเพิ่นมึงกูบ่หูบอกไฟนี่เป็นหนาจังซี่เด้อ นี่ล่ะ
เข้าเนี่ยเข้าเนี่ย